สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Sliver เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่ได้มาเช่าอพาร์ตเมนต์ห้องหนึ่งที่กลางเมืองเธอรู้สึกว่าผู้คนในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีพฤติกรรมแปลกๆและไม่ช้าเธอก็ไปล่วงรู้ความลับบางอย่างของเจ้าของตึกหลังนี้นะครับแล้วเรื่องราวของเธอจะจบลงยังไงระทึกขนาดไหนผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่กำลังเดินขึ้นลิฟต์เพื่อเข้าห้องพักในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งพอเข้ามาในห้องเธอก็ออกมาสูดอากาศที่ริมระเบียงแล้วตอนนั้นเองก็มีไอ้โม่งแอบเข้ามาในห้องแล้วก็เดินตรงมาหาเธอซึ่งเธอก็ได้ทักทายชายนิรนามคนนั้นแล้วชายคนนั้นก็เข้ามาจับไหล่และเริ่มบีบมันอย่างแรงแล้วเขาก็ได้จับเธอโยนตกลงมาจากระเบียงห้องเธอกรีดร้องแล้วร่างของเธอก็ปลิวไปกระแทกพื้นจนเสียชีวิตทันทีแล้วภาพก็ตัดมาที่แคลรี่นอริสบรรณาธิการสาวสวยที่เข้ามาติดต่ออพาร์ตเมนต์เธอเดินดูสถานที่และบรรยากาศของที่พักพร้อมกับคุณนายแม็กอินวอยผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เพราะว่าสังคมเมืองอ่ะที่ทำให้รถติดนั่นก็เลยทำให้แคลรี่จำเป็นต้องหาที่พักใกล้ๆกับที่ทำงานแล้ววันที่เธอย้ายเข้ามาอยู่ตึกนี้นะครับเธอก็ได้เจอกับหนุ่มหล่อคนหนึ่งที่เข้ามาทักทายและช่วยเธอถือของพลุงพลังพาเธอขึ้นไปส่งที่ห้องพัก ยี่สิบ บี แล้วด้วยความตื่นเต้นที่ได้เจอกับหนุ่มหล่อนะครับเธอก็เลยลืมถามชื่อและห้องพักของชายคนนั้นไปแล้ววันเดียวกันนะครับเธอก็ได้เจอกับกาสเฮลชายเพื่อนบ้านสูงวัยที่เข้ามาทักทายเธอแบบกรุ้มกริ่มเพียงแต่เขาแปลกใจที่แคลรี่มีใบหน้าคล้ายกับนาโอมิผู้อาศัยคนก่อนที่เคยอยู่ที่ห้อง ยี่สิบ บี ไม่มีผิดแคลรี่ถามว่าแล้วทำไมคนเช่าคนก่อนน่ะถึงได้ย้ายไปล่ะลุงกาสเฮลก็เล่าว่านาโอมิเธอกระโดดอพาร์ตเมนต์ลงมาเสียชีวิตซึ่งก็คือผู้หญิงตอนต้นเรื่องนะครับและก่อนจะจากกันลุงก็บอกว่าแกจะไปญี่ปุ่นและถ้าหากกลับมาแล้วจะมาเล่าเรื่องซุบซิบในอพาร์ตเมนต์นี้ให้เธอฟังลุงกาสเฮลบอกว่านาโอมิผู้เช่าคนก่อนเป็นเพื่อนกับลุงเองแคลรี่ก็เลยแนะนำตัวเองไปนะครับจากนั้นเธอก็ได้ขอตัวก่อนและถึงแม้ว่าพอจะรู้เรื่องราวแย่ๆของห้องพักนี้แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเธอรู้สึกเบื่อที่จะต้องอยู่ในตึกสูงๆเหงาๆเหม่อมองห้องอื่นที่มีงานปาร์ตี้กันสนุกสนานมากกว่าแต่ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่แคลรี่ไม่รู้ว่ามีการแอบติดกล้องเอาไว้ภายในห้องพักนี้ด้วยนั่นก็เลยทำให้เจ้าโรคจิตสามารถดูภาพกิจวัตรประจำวันของเธอได้ทั้งหมดโดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยแล้ววันต่อมานะครับหัวหน้าของแคลรี่ก็ได้พาเธอไปกินข้าวแล้วก็ได้แนะนำเธอให้รู้จักกับแจ็คนักเขียนนิยายสืบสวนสอบสวนชื่อดังที่เขียนหนังสือเพียงแค่สองเล่มก็ดังเป็นพลุแตกและแจ็คคนนี้นะครับที่ได้ฟังเธอและลุงกาสเฮลคุยกันที่ห้องล็อกเกอร์เมื่อวันก่อนแจ็คสนใจเธอมากจนออกนอกหน้า พอคุยกันมาได้สักพักเธอก็รู้ว่าแจ็คก็อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันกับเธอ แล้วเย็นวันต่อมาแคลรี่ก็ได้เจอกับไวด้าเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งนะครับที่ทำงานช่วงกลางคืนไวด้าชอบเที่ยวกับผู้ชายที่มีเงินเธอเอาหนังสือที่มีคนฝากมาให้กับแคลรี่แถมไวด้ายังบอกอีกว่าแคลรี่อ่ะมีหน้าตาเหมือนกับนาโอมิเพื่อนเก่าของเธอเลยแคลรี่ก็บอกว่าเธอชินแล้วเพราะว่ามีคนชอบทักเธอว่ามีหน้าตาเหมือนกับนาโอมิแล้วแคลรี่ก็ได้ขอตัวเข้าห้องพักนะครับพอเธอแกะซองกระดาษออกมาก็พบว่ามันเป็นหนังสือของแจ็คและยังมีข้อความแนะนำตัวว่าเขาอ่ะชื่อซีกชายหนุ่มที่เคยช่วยเธอขนของตอนที่เธอย้ายเข้ามาที่ตึกนี้แล้วแคลรี่ก็ต้องแปลกใจนะครับที่เห็นว่ามีคนเอากล้องส่องทางไกลมาให้เธอด้วยโดยไม่ได้บอกชื่อเอาไว้ตัวเธอเองก็เลยพอจะมีอะไรทำบ้างตอนที่ได้ส่องกล้องดูผู้คนแล้วเช้าวันต่อมาแคลรี่ก็วิ่งออกกำลังกายแบบสบายใจอยู่นะครับจู่ๆแจ็คก็กระโดดเข้ามาทักทายทำให้เธอตกใจมากเธอรู้สึกไม่พอใจกับการทักทายแบบนี้นะครับพอแจ็คขอโทษเธอก็ยังไม่หายโกรธจากอาการขวัญเสียและการกระทำแบบนี้มันก็ทำให้มิตรภาพของเธอและเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แจ็คเองพยายามจะพูดคุยกับเธอแต่เธอก็พยายามชิ่งหนีแล้วพอกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ก็พบว่ามีตำรวจกู้ภัยและคนจำนวนมากอยู่ที่หน้าตึกซิกบอกเธอว่าลุงกาสเฮลหกล้มในห้องน้ำคอหักตายแล้วหนังก็แสดงให้เห็นนะครับว่ามีการส่องกล้องมายังห้องของลุงกลาสเฮลแล้วก็พบว่าลุงอ่ะล้มในอ่างน้ำแต่ว่ายังไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนส่องกล้องเข้ามาดูในห้องแล้วนายตำรวจหญิงที่เข้ามาทำคดีนะครับก็ได้ขอสอบปากคำแคลรี่แล้วก็ทักทายว่าหน้าตาเหมือนกับนาโอมิมากแคลรี่ได้ใช้กล้องส่องดูความเป็นไปของเหตุการณ์ด้านล่างแล้วเธอก็เห็นว่าแจ็คอยู่กับไวด้าทั้งคู่ดูสนิทสนมกันมากแล้วก็ยังเห็นว่าแจ็คอ่ะได้ให้เงินกับไวด้าด้วยแคลรี่รู้ว่าในอพาร์ตเมนต์นี้มันมีอะไรแปลกๆก็เลยรู้สึกสนใจนะครับเธอได้ไปค้นหาข่าวเก่าๆที่เกิดขึ้นในตึกและก็ได้ไปเจอข่าวตึกสยองที่มีคนตายที่นี่แถมยังได้เห็นรูปของนาโอมิที่มีหน้าตาคล้ายเธอจริงๆแล้วต่อมาแคลรี่ก็ได้จัดงานปาร์ตี้ที่ห้องมีเพื่อนจากที่ทำงานของเธอไวด้าแล้วก็เพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์มาสนุกสนานด้วยกันแล้วจู่ๆแจ็คก็เข้ามาด้วยนะครับซึ่งเธอก็ไม่ได้เชิญเขาแจ็คเอาไวน์มาด้วยเพื่อนสาวของแคลรี่ก็เลยบอกให้เขาเข้ามาแคลรี่ก็เลยแนะนำเพื่อนที่ทำงานให้รู้จักกับแจ็คซึ่งไวด้าและแจ็คทำเหมือนไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วสักพักซีก็ได้มาในงานแล้วก็นำไวน์แดงมาฝากพวกเขาดูกล้องส่องทางไกลของแคลรี่นะครับแล้วก็คุยกันว่ามีใครรู้บ้างไหมว่าอพาร์ตเมนต์นี้เป็นของใครซึ่งก็ไม่มีใครรู้นะครับแต่แจ็คก็พูดออกมาว่าเจ้าของอาจเป็นพวกมาเฟียค้ายาก็ได้ไม่ต้องไปสืบหาหรอกทำให้ซีก็รู้สึกน่าเจื่อนๆไปแล้วแคลรี่ก็ได้คุยกับซีกนะครับตอนนี้เธอมีความรู้สึกดีๆกับเขาเธอถามว่าเขารู้จักนาโอมิไหมซีกก็บอกว่าไม่เชิงรู้จักเขาเคยเห็นนาโอมิแค่สองสามครั้งเท่านั้นแล้วหลังจากที่ปาร์ตี้เลิกนะครับซีก็ได้นัดชวนแคลรี่ไปฟิตเนสด้วยกันแล้วต่อมาแคลรี่ก็เอาผ้าไปซักในห้องซักผ้าของตึกแต่แล้วไฟฟ้าก็เกิดดับเธอรีบเดินไปเปิดประตูแต่ประตูก็เกิดล็อกขึ้นมานะครับเธอตกใจก็เลยวิ่งไปเปิดประตูฉุกเฉินและเธอก็รู้สึกกลัวอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงดังที่อยู่ด้านบนหัวของเธอพอดีที่ซีวิ่งมาหาเธอพอดีเธอก็เลยรู้ว่าเสียงที่ดังนั้นน่ะเป็นเสียงขยะที่ถูกทิ้งลงมาเธอก็เลยโล่งอกไป แล้ววันต่อมาเธอก็มาเจอกับซีกที่ฟิตเนสนะครับขณะที่เล่นฟิตเนสอยู่ซีกก็ได้สัมผัสเรือนร่างของเธอซึ่งเธอเองก็ไม่คิดปฏิเสธอยู่แล้วนะครับเธอกลับพอใจด้วยซ้ำไปทั้งคู่สนิทสนมกันมากขึ้นซีกก็เลยเอ่ยปากชวนเธอไปเที่ยวแคลรี่ถามว่าเขาทำงานอะไรซีกก็บอกว่าเขาทำงานเกี่ยวกับการออกแบบวิดีโอเกมต่อมานะครับซีก็พาแคลรี่ไปที่ห้องของเขาแล้วทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกันแต่แคลรี่ไม่รู้เลยว่าบทรักของเธอกับซีกนั้นน่ะได้ถูกบันทึกวิดีโอเอาไว้ด้วยและก่อนจะกลับซีกได้เล่าให้เธอฟังว่าเขาเนี่ยแหละที่เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้พ่อของเขาทำงานอสังหาริมทรัพย์ดังนั้นอพาร์ตเมนต์นี้ก็เลยเป็นของเขาพอแคลรี่รู้ความจริงก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแล้วต่อมาภาพของแคลรี่ที่นอนยิ้มอยู่ในห้องของเธอก็ถูกใครบางคนแอบดูอยู่ในห้องลับห้องลับนี้สามารถส่องดูห้องต่างๆได้ทุกห้องในตึกหลังนี้และคนที่ควบคุมห้องนี้ก็คือซีกหนุ่มหล่อเจ้าของตึกนั่นเองแล้วเย็นวันต่อมาซีก็ได้ส่งดอกกุหลาบมากมายไปไว้ที่ห้องของแคลรี่นะครับพอเธอเปิดเข้ามาก็รู้สึกดีใจมากแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือแคลรี่ดันมาเจอแจ็คที่แอบเข้ามาในห้องของเธอแจ็คคิดว่าแคลรี่คงจะติดใจซีเขาแล้วเธอไม่พอใจแจ็คนะครับที่แจ็คเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของเธอแจ็คบอกว่าให้ระวังซีกให้ดีเพราะเขาเป็นคนโรคจิตซีกเคยคบหากับนาโอมิมาก่อนพอหลังจากที่นาโอมิตายซีกก็ให้การกับตำรวจว่าไม่รู้จักเธอเพราะเรื่องของนาโอมินี่แหละที่ทำให้แจ็ครู้ว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เป็นของซีกแคลรี่ก็รู้สึกไม่พอใจแจ็คมากนะครับถึงกับไล่ให้เขาออกจากห้องของเธอไปและเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะครับก็ไม่พ้นสายตาของซีกที่แอบดูอยู่เขาเลยโทรไปลองใจแคลรี่ว่าเธอรู้สึกยังไงหลังจากที่ได้คุยกับแจ็คแล้วซีกขอนัดเธอกินข้าวเย็นด้วยกันเขาลองใจเธอโดยขอดูบราของเธอที่กลางร้านอาหารเธอก็ยอมถอดให้เขาดูนะครับทำให้คนที่อยู่โต๊ะข้างๆถึงกับตาค้างไปเลยแล้วคืนนั้นซีก็พาเธอไปนอนค้างที่ห้องของเขาเธอถามเขาว่าเขาเคยเป็นแฟนกับนาโอมิใช่ไหมซีบอกว่าแจ็คต่างหากที่เป็นแฟนของนาโอมิซึ่งไวด้าก็เป็นคนบอกเขาเองแล้วพอแคลรี่กลับถึงห้องนะครับเธอก็รีบโทรสอบถามไวด้าเรื่องนี้ด้วยแต่ไวด้ากลับนอนสลบสลายไม่ตื่นเธอเลยยอมเสียหน้าโทรไปถามแจ็คว่าไวด้าบอกว่าแจ็คนั่นแหละที่เป็นแฟนกับนาโอมิแต่แจ็คก็รู้ทันนะครับเขาบอกว่าไวด้าน่ะไม่ได้บอกเธอหรอกน่าจะเป็นซีกบอกเธอมากกว่านั่นก็เลยทำให้แคลรี่ต้องรีบวางสายไปนะครับแล้ววันต่อมาแคลรี่ก็เห็นไวด้ากำลังออกไปข้างนอกก็เลยรีบไปหาเธอแต่ไวด้าบอกว่าเธอมีธุระด่วนต้องรีบไปแต่ขณะลงลิฟต์ไฟมันก็ติดติดดับดับนะครับไวด้ากลัวว่าลิฟต์จะค้างเธอก็เลยตัดสินใจลงไปทางบันไดหนีไฟแทนแต่ทว่าเธอก็ถูกไอ้โม่งเข้ามาทำร้ายไวด้ากรีดร้องแคลรี่รีบเดินตามเสียงนั้นไปจนกระทั่งมาเห็นไวด้านอนตายโดยมีแจ็คอยู่ข้างๆศพของเธอและพอแจ็คหันมาเห็นเธอก็รีบวิ่งหนีเข้าไปในห้องแต่ประตูมันก็ดันปิดล็อกเธอก็เลยต้องหนีเข้าลิฟต์แทนแจ็คพยายามยื่นมือเข้ามาคว้านะครับแต่แคลรี่ก็ปิดประตูลิฟต์ไว้ได้ทันเลยทำให้ลิฟต์มันหนีบแขนของเขา แคลรี่ใช้ถังดับเพลิงตีที่แขนของแจ็คก่อนที่ประตูลิฟต์จะปิดลงแล้วพอตำรวจมาถึงแคลรี่กับซีก็ให้การกับตำรวจว่าเธอเคยเห็นแจ็คและไวด้าอยู่ด้วยกันตำรวจบอกว่าถึงแม้อัยการจะแจ้งข้อกล่าวหาแต่แจ็คก็จะต้องขอประกันตัวอยู่ดีแคลรี่ต้องระวังตัวให้ดีทางด้านแจ็คนะครับเขาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและยังบอกว่าเขาไม่รู้จักไวด้าแต่ตำรวจก็มีหลักฐานพอส่วนแคลรี่เธอก็ไม่อยากจะนอนพักที่ห้องของเธอแล้วซีก็เลยบอกให้เธอไปพักที่ห้องของเขาก่อนและซีก็ได้พาเธอไปดูความลับในห้องควบคุมนะครับที่เขาใช้ดูกล้องที่มีการติดไว้ในทุกห้องในตึกหลังนี้แต่ละห้องติดกล้องไว้หลายตัวตามมุมต่างๆเขาลงทุนกับกล้องพวกนี้พร้อมเทคโนโลยีอันทันสมัยทำให้เขาสามารถดูความเป็นไปของผู้คนในแต่ละห้องมันเป็นการถ้ำมองชั้นสูงและเขาก็สามารถบันทึกเทปไว้ดูได้อีกด้วยและพอแคลรี่เห็นนะครับเธอก็ถึงกับอึ้งไปเลยแต่เธอก็ไม่ได้โกรธเขาเธอลองใช้เครื่องควบคุมกล้องดูพฤติกรรมของผู้คนในแต่ละห้องดูเหมือนกับเด็กที่ได้เล่นของเล่นใหม่และเธอก็ได้รู้ว่าคนที่ส่งกล้องทางไกลมาให้เธอก็คือซีนั่นเองแคลรี่ถามว่าเขาได้ดูกล้องตอนที่ไวด้าถูกฆ่าไหมเขาบอกว่าตอนนั้นไฟมันดับพอดีแล้วเช้าวันต่อมานะครับแคลรี่ไปทำงานตามปกติแต่เรื่องของเธอกลับมีคนเอาไปพูดกันมากขณะที่ซีก็ยังหวานไม่หายนะครับเขาส่งรูปดอกไม้และบอกรักเธอมาทางคอมพิวเตอร์เหมือนทุกวันแล้วค่ำคืนนั้นพอแคลรี่กลับมาถึงห้องแจ็คก็ได้แอบอยู่ในห้องอยู่ก่อนแล้วนะครับเขาเข้ามารัดคอเธอพยายามข่มขู่เธอและบอกว่าซีกเป็นคนโรคจิตเรื่องทั้งหมดถูกจัดฉากโดยซีกแคลรี่บอกให้แจ็คใจเย็นก่อนเขาก็บังคับให้เธอโทรหาซีกให้ลงมาหาเธอที่ห้องนะครับซีกก็ลงมาจริงๆซึ่งนั่นก็เป็นไปตามแผนของแจ็คที่รอเขาอยู่แล้วพอซีกมาถึงนะครับแจ็คก็ถามว่าเขาเป็นคนผลักนาโอมิตกตึกใช่ไหมซีกบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักนาโอมิแต่เป็นแจ็คนั่นแหละที่น่าจะมีความสัมพันธ์กับนาโอมิมากกว่าเพราะเขาเห็นว่านาโอมิได้ให้กุญแจห้องกับแจ็คไว้ด้วยนั่นก็เลยทำให้แจ็คสามารถเข้ามาในห้องนี้ได้ตลอดเวลาตอนนี้นะครับแคลรี่ก็รู้สึกสับสนไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดีเธอก็เลยให้แจ็คเอากุญแจห้องออกมาให้ดูแล้วพอแจ็คเผลอนะครับซีก็ได้เข้าไปแย่งปืนเกิดการต่อสู้กันทำให้ปืนลั่นถูกแจ็คตายพอตำรวจมาถึงก็ได้สอบปากคำทั้งซีและแคลรี่พอทั้งคู่อยู่ในเหตุการณ์ตำรวจได้ค้นหากุญแจห้องก็เจอกับลูกกุญแจดังกล่าวตกอยู่ที่พื้นและมันก็สามารถไขเข้าห้องนี้ได้จริงๆด้วยแล้วคืนนั้นแคลรี่ก็ได้ไปนอนที่ห้องของซีนะครับเธอขอความเป็นส่วนตัวก็เลยขอให้เขาลบเทปที่ทั้งคู่มีอะไรกันออกไปซีก็ตอบตกลงเขาก็เลยไปหาเทปที่แอบซ่อนเอาไว้นะครับขณะที่แคลรี่เองก็มองไปที่จอแบบตาไม่กระพริบเพื่อที่จะดูที่ซ่อนเทปและพอซีหาเทปเจอเขาก็ทำการลบทิ้งไปแล้วแคลรี่นะครับก็ออกอุบายให้ซีไปซื้ออาหารมาให้เธอกินพอแคลรี่มองกล้องแล้วเห็นว่าซีกับลงลิฟต์ไปแล้วเธอก็รีบไปค้นหาเทปสำคัญของนาโอมิจากที่ซ่อนเทปเธอเจอเทปสองสามตลับนะครับแล้วพอเธอลองเปิดดูก็รู้ว่าทั้งแจ็คและซีกต่างก็เป็นคนไม่ดีเหมือนกันในเทปเห็นว่า ซีกรู้จักนาโอมิและไวด้าโดยซีกมีความสัมพันธ์กับเธอทั้งสองคนและผู้หญิงคนอื่นในอพาร์ตเมนต์อีกหลายคนด้วยซีกโกหกเธอมาโดยตลอดและเธอก็สงสัยเรื่องกุญแจห้องของเธอที่หล่นบนพื้นว่ามันน่าจะมาจากตัวซีกมากกว่าแจ็คตอนที่ทั้งคู่ต่อสู้กันแล้วเธอก็เริ่มวางแผนค้นหาความจริงนะครับแต่ขณะที่ซีกกำลังเดินออกจากอพาร์ตเมนต์เขาก็เพิ่งนึกได้ว่าลืมอะไรบางอย่างก็เลยเดินวกกลับเข้าลิฟต์เพื่อขึ้นไปที่ห้องพักขณะนั้นแคลรี่ก็เห็นว่าซีกกำลังเข้ามาในห้องจากกล้องพอดีนะครับเธอก็เลยใช้รีโมทปิดประตูห้องทันทีแล้วซีกก็รู้แล้วว่าแคลรี่แอบเอาเทปสำคัญไปเปิดดูแน่ๆเขาพยายามขอร้องให้เธอเปิดประตูแต่เธอก็ไม่ยอมเปิดแล้วตอนนี้นะครับความเป็นโรคจิตของซีก็ได้เปิดเผยออกมาให้เห็นเขาเปิดแผงวงจรไฟฟ้าจนบังคับให้ประตูเปิดเองได้ซึ่งมันก็เป็นขณะเดียวกันกับภาพในเทปก็เป็นตอนที่นาโอมิถูกไอ้โม่งผลักตกตึกลงมาและโฉมหน้าของคนร้ายก็คือแจ็คนั่นเองแล้วหนังก็มาเฉลยนะครับว่าแจ็คเป็นแฟนกับนาโอมิแต่ด้วยความที่แจ็คเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนาโอมิก็เลยไปมีความสัมพันธ์กับซีกแทนพอแจ็ครู้เรื่องเข้าเขาก็ได้ทำร้ายเธอซึ่งซีกเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการตายของเธอเหมือนกันเขาก็เลยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไม่บอกใครแม้ว่าเขาจะรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนร้ายที่ผลักนาโอมิตกตึกลงมาและพอซีกเปิดประตูเข้ามาได้นะครับเขาก็ยืนประจันหน้ากับเธอแคลรี่ได้เอาปืนกระหน่ำยิงที่จอมอนิเตอร์จนพังเสียหายไปหมดจากนั้นเธอก็หันไปบอกกับซีกว่าไปตายซะแล้วหนังก็ได้จบลงสรุปนะครับหนังเรื่องนี้พยายามสื่อให้เห็นว่าการที่เราหลงรักใครเข้าสักคนหนึ่งอ่ะเรามักจะมองข้อบกพร่องของเขาไปเหมือนกับที่แคลรี่มีใจให้กับซีกตั้งแต่แรกเจอจนไม่ทันสังเกตเห็นสัญญาณอันตรายจากชายคนนี้เลยและตัวซีกเองก็เหมือนกันเขาคลั่งไคล้แคลรี่มากจนยอมที่จะฆ่าคนอื่นเพื่อที่จะได้ตัวเธอมาแล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหนึ่ง คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานหรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไรก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ